เว้ย ใช้ไฟเดิน
สวัสดีค่ะ White fan
กุหลาบแดงฝากใจเธอตะวัน
You should do that one better. สวัสดีค่ะพระเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราไอสติ๊กนะคะกำลังสิปล่อยขีปนาวุธเด้อสติ๊กกำลังจะปล่อยขีปนาวุธค่ะพระเจ้าค่ะไอสติ๊กกำลังสิปล่อยขีปนาวุธมักหลายว่าสันเพิ่นมักแห้งนะคะ สวัสดีนะคะ บรรยากาศยามแรงๆที่บ้านนางบี เออถ้าเบิ่งนะคะว่าไอสติ๊กนี่สิปล่อยได้หรือบ่ได้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องให้หมากินข้าวก่อนนะคะ ไม่งั้นหมานี่คือแบบว่าสะทรายเลยค่ะ
กินข้าวหาล่อใส่ตามองเห็นเจ้ากับป่าเห็นกระตาเดียวเจ้าตะบน
ขีปนาวุธที่นางบีว่านี่คือ คืออะไรคะบอบอก ยังบอบอก ขีปนาวุธไอสติ๊ก say ขีปนาวุธ
ที่ปานาวุธ
ขีปนาวุธ
อันนี้ไฮไฟ
มึงกะสิเฮ็ดไปทั่วทีทั่วแดนหลายสิเอาเก้าอี้ขึ้นไปดังไฟบักห้านี่ก็ได้เบิ้งเฮ็ดไป สวัสดีค่ะ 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 เอาลงมานี่แหม
You want fan for you?
เอาลงจังซีบอกว่าให้เอาลงมาจังซีไอสติ๊กนี่
อยู่กับนางบี
เที่ยวบัดมือเหงือไหลอาบย้อย
อยู่กับเมียกู
มาคนหลายๆใจเย็น
สวัสดีทุกคนเลยนะคะพระเจ้าค่ะ สวัสดียามแลง
เกี่ยวเข้าไว้นางกุหลาบแดงฝากใจเธอตะวันครับ
เอ้า
แค่สติ๊กไปพัทยากับมักซุม
มึงนี่จำได้เนาะคู่หูของมึงแหม่
จุบกู
เอาล่ะพระเทศพระสวดอยู่กันสิมาจุบกูจุบกูอยู่บงนี้เถอะ
จุบกูกดกู
บอกกันนี่
ตั้งกูเมียกู
งึดหลายก็สิโพดโพอีหลีดอกใส่ขีปนาวุธไปเอาขีปนาวุธมาให้เขาเจ้าเบิ่งก่อนเร็วๆ
ไปให้ดีอ่ะ
กุหลาบสีแดงที่มอบ
อันนี้เอิ้นไว้อย่าง
ไฟหน่อย
ฮะ
บังไฟหน่อย
บังไฟหน่อย
เออ
ผู้ฮอดจากบังไฟน้อยไอ้สติก
บังไฟหน่อยไฟหน่อยบังไฟหน่อย
ผู้จากฮอดบังไฟน้อยเออมาเด้องดเด้าเข้าพรรษาบ่เอ้ยเยอะเอาจุดแม่
Yeah?
นี่นี่มึงต้องวางมองนี่
You say มาบ่ยัง
มากินข้าวอยู่
มากินแล้ว
อันนี้เคลื่อนมาอย่างเอา
บายไฟหน่อย
บังไฟหน่อยเคลื่อนมาขีปนาวุธได้ล่ะนี่ไอสติ๊กเออโอ้
<laughs>
พูนปล่อยไปทั้งพูนมึงสิปล่อยให้ยังเข้าบ้าน
Yeah, บ่ฮู้ ยันเด้
บักบ้า อากาศดีค่ะ อากาศดีแห้งไหลค่ะเขาสิปิ้งไก่กันเด้อ เฮ้ย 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 เอ้า เจ้า เอ้า อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกทุกทุกท่านเลยนะคะ ทุกคนเลยนะคะพระเจ้าค่ะ ค่ะ จะส่งไปที่ทำเนียบรัฐบาลนั่นเองนะคะ โอ้โห อยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ
Oh my God.
โอ้โห ไป ไม่ถึงแล้วค่ะ
My God.
โดนถังขยะนะคะ
เอาอีก
เอาใหม่ค่ะ
That one is a good one.
ไอสติ๊ก have to ขึ้นฟ้าเออ
Okay. Okay.
นะคะ เอามาค่ะ เอา เอาไปเลย ไปเลย ไปเลย หนึ่ง สอง สาม ไป
Ooh!
นั่นแหละ โอ้โห ลอยขึ้น ฟ้าไป แล้วค่ะ
First time, yeah?
first time วสันนะคะ
Oh my God.
เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ปล่อยแล้วขึ้น ขึ้นไปสู่จุดสูงสุดเลยนะคะ อ่าสวัสดีคุณแก้วสุดหล่อด้วยนะคะ คุณดวงเนตรนะ สวัสดีค่ะป้าแนมไป
แกอยากมีบ่
สีเสือกับสีผิวเนี่ยเข้ากันมับเลยนะคะ
แกอยากบ่
สอนไอสติ๊กเว้าอีสานให้เว้าแน่พี่บี เอา ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ไอสติ๊ก
ฮิโรมา
โอ้โห อันสุดท้ายไหมอะ
ฮิโรมาฮิโรมานี่เอ้าเอ้าเอ้าโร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 
ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่ไปหา daddy ฮีโร่ไปหา daddy เออนะเออ เอา
ฮิโรนี่
โอ้โห เอาเลยครับ
เอานี่เอานี่
บักสติ๊กมึงแกล้งหมาบักฮามึง เฮ้ยใส่บังไฟ
<laughs>
บักสติ๊ก
Yes.
ปล่อยบังไฟเข้าบ้านบัก ฮามึงเนี่ย
You say. You say. <laughs> Oh my God.
คุณ
<laughs>
ว้าย
Oh my God. You know.
มึงเนี่ยทั่วที่ทั่วแดนนี่เลยนะ
You know มานี่เอ้า
ว้าย
You know นี่
Not give to him.
I not give.
มึงเนี่ย มึงมักแกล้งบักฮีโร่บักฮีโร่นี่ก็ เป็นบ้า บักฮีโร่บักสติ๊ก บักฆ่ามึงไปถึงวังตึกคุย บักสติ๊กบักสนานหมา
Oh my God. Oh my God.
มึงเนี่ย
He's ไปกับควายเด้
มันมาได้ไปกับควายมันไป
And มีมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์ผม
อุ้ย
ว้าย
ทุบมอเตอร์ไซค์
สิบ่ให้กูด่าได้จังไหนเอา
บ่เป็นหยัง
เอ้ยสิบ่ให้นางบีด่าได้จังไหนไป ใต้ท้องรถมอเตอร์ไซค์เขามันบ่ดีอย่าเฮ็ดจังซี่อีกเข้าใจบ่
เออ บ่ฮู้กูก็
บ่ฮู้นี่แหละถึงได้บอก
ขอโทษมอเตอร์ไซค์เด้
ขอโทษเฮ็ดจังได
ขอโทษมอเตอร์ไซค์
มา เฮ็ดบ่ดีจังซี่น่ะ บอกว่าอย่าเอาไปทั้งพุ่น นู่น
ขอโทษมอเตอร์ไซค์เด้อ
อย่าเฮ็ดจังซี่อีกเข้าใจบ่เวลาวิธีเล่นก็สอนแล้วว่าให้เล่นแล้วก็
But อีโลอีโลมัก
ปล่อยขึ้นทั้งฟ้ามึงเนี่ยมันเป็นหมา
อีโลมักบ้านไฟน้อย
มันบ่ฮู้จักอีหยังดอกฮีโร่มันเป็นหมา
เออกูบ่ฮู้ด้วยสนุกกลับมา
เบิ่งแน่นี่หมาย่าน เห็นบ่นี่มิสเตอร์บราวน์ย่างมาจังซี่น่ะ
บราบรามานี่เร็วเร็วเร็ว
และยุงร้ายได้ยาวนาน
บ่ยันลูก
นิสัยบ่ดี
ห่วงใยคือกรอบป้องกัน
เล่นก็ให้ฮู้จักเล่น It's dangerous มันอันตราย
Yes เออระวังเด้อ
ระวังเด้อ กูก็บอกมึงแล้วก่อนที่มึงสิเล่นกูก็บอกมึงแล้วว่าให้จุดไปทั้งพุน
My God.
ว่าให้โยนไปทั้งพุนเป็นอย่างมึงคือเฮ็ดจังซี่
สนุกกลับมา
ว้ายเงืดหลายสนุกกับหมาว่าสั่นมวนแห้งหลาย เออเพิ่นมวนค่ะ สติก เล่นบังไฟหน่อย
My God, what about if he touch the bike?
มวน หลาย เอาบัดนี้ส่วนกูเต้นละบัดนี้ เอาเต้นดีๆเต้นดีๆอย่าเด้าเข้าใจแล้วเป็นอย่างน้องบีคือจมไห้สติก เอาเอ้ยมันก็เป็นยังซี่นี่แหมเจ้าเห็นบ่ล่ะค่ะว่ามันเป็นยังไงบางสติก มันก็เป็นยังซี่
เอียง
เฮ็ดให้เจ้าบอกไม่ฟังค่ะ มึงบอกบ่เคยฟัง แปลยิงรถมาแบบไปมื้อนี้น้องยังไม่ทันได้มา ซ้ำ
I want drink, love.
ยิงรถยังไม่ทันได้มาซ้ำค่ะมื้อนี้เนาะยิงรถอันพูดค่ะอยู่บ้านอีกหลังนึงค่ะ เออ คิดฮอดน้องคือกันเนาะคิดฮอดน้องคือกันค่ะ แต่ว่านางบีเฮ็ดงานนะคะนางบีทำงานค่ะนางบีก็เลยบ่ได้เข้าไปหาน้องนะคะ แต่ว่าปกติทุกวันหญิงรถก็จะมานะคะ วันไหนที่มาถูกตอนที่นางบีไลฟ์นะคะ ก็สิได้ออกกล้อง วันไหนที่มาบ่ถูกตอนนางบีไลฟ์ก็บ่ได้ออกกล้องส่ำนั้นแหละค่ะมื้อเจ้าขาเข้ามาก็เสียมาป้อนกูเนาะ
น้องกินตับ
บอคุณแก้วร้องเพลงหน่อยฮือกูบ่ให้กินอีแห่งอีฮานี่โอ้ย
ไหนเจเน็ตอยู่ไหนเจเจ
นี่ให้กูสิให้กูกินอาหารก็มีแต่อาหารหมาสิให้กูกินไหม
เออ
ไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยอ้ำหนำน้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 ำอ้ำน้ำน้ำ
อ่ะ อ่ะมามาอีกแล้ว อ่ะมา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 
น้ำติดคอน้ำน้ำน้ำติดคอน้ำติดคอ
มามา ตับปิ้งหมาเด้อจ้า
อืม อ่ะ
ตับปิ้งหมาเด้อจ้า
แก้วมึงก็โชว์หุ่นมึงคือกันว่ะแล้วมึงก็เต้นคือจังแบบหีเคี้ยวๆหน่อยไหมนี่เต้นแบบหีเคี้ยวเต้นแบบหีเคี้ยวๆเฮ็ดเอวอ่อนๆเฮ็ดเอวอ่อนๆเออเจ้าจ้าเอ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 ามาสติ๊กกับปลาแก้วเร็วๆมาพี่
มึงด้วยเอา บ่แม่น I not look good.
No no you not do but you can กับแก้วเอาเอาเร็วๆไอ้สติ๊กกับปลาแก้วเร็วๆเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเอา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 สู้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 ปลาแก้วโอ้ยมันคือมาสู้
บ่
สู้ว่า you not fight with ปลาแก้ว
เอียงไฟ
fight with ปลาแก้วเฮ็ดเอวอ่อนๆน่ะอ้าวอย่าว่าเด้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Carry me.
Yes but hang on microphone เฮ็ดดีๆ jump on ดีๆ
I have to jump then. Mama.
You not need to jump but you can climb up like before.
Okay.
หักไอหลายเด้อแบกไอก็ได้เด้อยับก็แย่ เออ
รู้ดีว่าคนทำมาวาสนาไม่พอเป็นคู่
ไอสติ๊ก
Yeah.
คันไอสติ๊กบวชน่ะ
Yeah.
นางบีสิเป็นคนแบกไอเองเด้อ
Yeah.
อีหลีค่ะ
Move of the stuff burn me.
ถ้าเกิดว่าผัวบวชนางบีสิเป็นคนแบกผัวเองค่ะผู้มาทีหลัง
รู้ดีฝากของลาสิ่งที่ว่าทางรักของเธอ
ใส่
ได้มาพบเมื่อสายกันใจเพเย
ไอสติ๊กหนักเท่าไหร่
เจ็ดสิบเจ็ด
อยากเจอ
เจ็ดสิบเจ็ด
นางบี
นางบีหนักห้า สิบ
Go have the smoke, my God.
สิบลอยหัวใจทลำหักผัวร้ายค่ะ
ฮักกูเอามา
แม้กระทั่งหัวควายยังมียังแบกได้นะเอา
ไอซิตี้แคกเอียงยามอง
อยากได้ยามอง
Yeah, T N T, T N T.
ไปเอา ไปเอาไปเอามาบะ
No, I stay here. You.
อ้าฮะโอ้
Yeah.
ย
Oh, จุบนางบี
อ้า
มาเป็นเมียกู
โอ้โอ้ยกูเจ็บ
ยามองอยู่ใส่
อย่ามองอย่าพูดนะ
มึงอยากยามอง
เจ็บเจ็บเจ็บอ้าโอ้ my god I really เจ็บ
ไม่ว่าอะไรขอเพียงสงสาร
เอาไอสติ๊กสูงร้อยแปดสิบห้า
ไม่ขอรบกวนมาก
ไอสติ๊กสูงร้อยแปดสิบห้า
เห็นมึง
กูสูงร้อยสี่สิบ
ไม่
กูเบาเล่นอ่ะเออไอสติ๊กสูงร้อยแปดสิบห้านังมีร้อยห้าสิบแปด
ช่วงโควิดค่ะบริออก
เป็นยังไงแบบนี้แบกผัวได้เสย
มีเมียหน่อย
มีเมียหน่อย
เออ
อย่าว่า
แกมีเมียหน่อยด้วย
หักเนาะ
เมียแกเป็นหน่อย
หักกะลีได้
หน่อย Yeah.
ค่าเจ็บสามหมื่นแม่นอยู่สติ๊กเฮ็ดนังบีเจ็บเนี่ยต้องสามหมื่นเนาะ
ทุบหน้านังบี
ก็ต้องยังสั่น
กี่บาท
สามหมื่น
for fix that
สามหมื่น
สามหมื่น
เออ
ยังสามหมื่น
perfect
ไม่ต้อง
นี่ยังบ่ต้องยังไงแม่นแหละ
บ่แมน บ่แมน
โกโก้ขายยังไงคะสอง ร้อยแปดสิบค่ะ
but not need to fix is nothing wrong.
ก็พี่ไปอยู่ไหนรู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง
หลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวง
มามามาหล่ะมา
My God มึงไปอยู่ไฟไป
เดี๋ยวเอ้ย มามา
งอน
คือจริงรถ
ชีวิต
กางเกงมึงคือมอนดีแท้
เก่งๆกว่า
มอน
What is mon?
is slippery โอ้บักหลาบักหลาเอ
เออ้
ย
เออ
เอาอย่ามองบ่เอาแพ้บ่เอามองบ่เอาอย่ามองบ่
เออ
อ่า
เออ
หอมเมื่อยกันหอมเมื่อยกันหอมเมื่อย
เออ Yes.
อย่าตีเอ้ย
Ah, อย่ามอง
อย่าตีเอ้ย มา
<laughs>
โคตรหัวมาได้ โอ้โหหัวมาได้เอาแม่นเอาไหมเอาไหมเนาะ เอาไหมเอาไหม
อย่ามองอยู่ใส่
เดี๋ยว อย่ามองอยู่พุ่น เดี๋ยวกัน
จริงๆ
เอาไหมเออเออ เดี๋ยวไอ้สติ๊กซีเลนบทเป็นหญิงโรดเด้อมาดิ
Oh my god มีน้ำอยู่นี่ น้ำน้ำ อันนี้ชื่ออะไรแก้ว
แขน
น้ำเข็น
น้ำแขน
น้ำเข็น
เขาเอิญมาเงือ เอาไหมเด้อ
ไหม
ไอ้สติ๊กเป็นเป็นหญิงโรดนะคะมือเจ้าขาไอ้สติ๊ก เล่นบทเป็น เป็นหญิงโรดนะคะมือเจ้าขามือนี่เนาะเออ <laughs> มา กูแหละมันควรมา ลักหลา อย่าติเลยเด้อ เอาอย่าง โอเคโอเคมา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  เดี๋ยวไอ้พากลับบ้านเนาะ
สองเดือนเนาะบ่ได้ออกงานประมาณสองเดือน
แก้วลด ลดเสียงเพลงลงให้ไอ้เนี่ยนะ มา เออ เออ เป็นอย่างเป็นอย่างมือนี้ฮะมือนี้หนูเป็นอย่าง มือนี้
แหว
เอาอย่าง
เออ
แฟ
เออ
ไปเอาแฟว้าวหอมเมื่อยกันหอมเมื่อยกัน หอมหอมเมื่อยกันหอมเมื่อยกัน โอ้ยเก่งหลายหอมดีๆมันเจ็บนะหอมดีๆ
เออ
เออ เออเอาหอมหอม
เออ
หอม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 มาเลยหอมไปดูเธอนึง เออ มา หอมเอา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 
<laughs>
อย่าตีเลย
มายำข้าวป้อน
อย่าตีเลย อย่าตีเลย
Oh my god. <laughs>
โซ่ โอ้ยก็หัว หัวน้องเจ้าของ
I want my mom.
อยากกินเขาอยากกินข้าว บอ
My mom.
มามาอยากกินข้าวแล้วค่ะล่าสุดนะคะยิงรถเวอร์ชันตัว ใหญ่ตัวสูงตัวใหญ่
Andy, I see teacher เกา Andy.
เออ
<laughs>
ยิงรถเวอร์ชันตัวสูงตัวใหญ่นะคะล่าสุดอยากกินข้าวแล้วนะคะณตอนนี้ สิป้อนเข่าพุ่นเด้พุ่นเด้เอ้ยสิป้อนเข่านั้นเคี่ยวเข่าป้อนอีหนูกินบ่
เออ
เออ
บ่
บ่บ่กินนะคะ เอาสิให้ว่าจังใดเอ้ยเนาะ
อย่ามองเยอะใส่
อย่ามองอย่าพุ่น
เออ
ไปใส่กูไปเอายามองแล้วบัดนี้แก้วไอ้แก้วเอายามองมาให้เอ้ยแน่แล้ว ล่าสุดนะคะยิงรถจะเอายาหม่องแล้วค่ะเออยิงรถสิเอายาหมองแล้วค่ะ เฮ้ยจะ ยิงรถเต้นแล้วเอา เอาเอารถเอา เอา เออเอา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 อ้าวอย่ายิงเลยอย่ายิงเลยอ้าวอย่ายิงเลย
Eh?
อย่ายิงเลยเจ็บนี่นี่เอายาหมองมาให้แล้วนี่ ป้า อย่าโจกออกหลายป่านั่น อ่า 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 มันสิแสบ มันสิแสบอย่าเฮ็ดจังซี่เข้าใจบ่ อย่า
Bo- Bomi.
โอ้ยบักสติ๊กเอ้ยบักหามึงเอ้ยกูงึดไหล
Oh my God.
สติ๊กเล่นบทจริงรถนะคะมุเจ้าขา
I uh,
แวะมาทักทายค่ะแวะมาทักทายกันวันนี้นะคะเนาะวันนี้อย่างไรค่ะ วันนี้อย่างไรแวะมาทักทายกันซื่อๆนะ คะคิดฮ
uh, I
อดเด้อเด้อคิดฮอด
put some here
นะคะ
because I cannot put on my knee. I have pain.
บอกเออ
<laughs> So I put on my arm.
เออเออเออนะคะ
Yeah.
อ่านะคะขอบคุณนะคะมุเจ้าขาที่เข้ามารับชมติดตามนะคะเนาะอะไรมีฝากไว้สำนีแล้วค่ะมื้อนี้นะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ